ค่ะตัวนี้ขอนำเสนอกางเกงสีดำนะคะ รหัสกางเกง11763นะคะ เอว29นะ ยาวทั้งตัว39 39ปลายขา 6.5 นะคะ เป็นทรงกระบอกเล็กนะ เป็นรุ่นลีวายรุ่น 511 ค่ะ มาดูด้านหน้ากัน ตัวนี้ยืดประมาณ 8% นะคะ งานซิปนะ งานซิปค่ะ ดูด้านหลังค่ะ 511ประเก็นดำนะคะ ป้ายจะบอกที่ W30 นะคะ แต่เราวัดจริงได้29วันนี้มาดูป้ายแคกัน ป้ายแคตัวนี้ผลิต ประเทศเฮตินะคะ ประเทศเฮติ ส่วนอีกใบหนึ่งคือ การดูแลรักษาของกางเกงตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นใบ PO นะคะ ผลิตสัปดาห์ที่42 ปี 2017 ค่ะ เลขกระดุม 4384 นะคะ ด้านซ้าย จะไม่มีการสแตมป์นะคะตัวนี้ ดูปลายขากันค่ะ ปลายขานะคะ
อืม
ลักษณะของปลายขาจะเป็นการเดินได้เดี่ยวนะคะ ตะเข็บเดี่ยวนะ ไม่ใช่ตะเข็บคู่นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 950 บาทค่ะ หากท่านใดสนใจตัวนี้นะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ 095-390-9749 ขอบคุณค่ะ